ผู้ช่างมาได้ใช้นั่น
มาแต่ป่าพู้นแหล้ว
โอ้โถ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะทางนี้เพิ่นเฮ็ดทานโดยเฉพาะเด้อเนาะเอ๊บ เอามาเดี๋ยวเอาตาสิดันก้นมันพี่น้อง เย็บ โอ้โห บัวฮอดอ่า รถไถพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย เอา ปอโอ้เบรกกับอยู่บาทนี่ เฮ็ดบาทนี่ ปอเบรกแบบชั้นเลยพี่น้องเอ้ยอ้ายหาเงินอ่าคุมือคุมือสินะเป้าหมายนะเพื่อ
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะ
เท่านี้เป้าหมายเนาะโอ้ถ้าว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะทางคลิปบอต้าหรือว่าเพิ่นอยาก
แม่น
ช่วยเหลืออ่าอ้ายอยาก ได้อีหยัง
หลักๆกะ ซาเล้งหั้นแหละ
ซาเล้ง
แม่น
เออเป็นยังไงคืออยากได้ซาเล้งถามก่อน
พอได้ซอยเหือซอยแห้งนี่
โอ้พอได้เป็นอ่าอ้อ
แก่พื้นแก่รั้ว
โอ้เนาะ
แม่น
บรรทุกน้ำในมาโอบเตา
แม่นแม่น
แล้วก็พอได้อ่าขี่ตอด
ไปส่งเขาส่ง
อืมส่งทานส่งหยัง
แม่น
โอ้อยากได้ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซองบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่อ่า หมู่บ้านอ่าห้างเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าหมู่บ้านล่างพี่น้อง อยู่ทาง อ่าหมู่บ้านของน้องลินดาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่าวตาเว้าในคลิปก่อนๆแหละว่า มื้ออื่นเนาะทาง พระอาจารย์เพิ่นก็ อ่าสิมาอีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นมาหาทางน้องลินดาเพิ่นรอบนี้นี่สิมีข่าวดีหยังอีกอยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปกตินี่ ถ้าทางพระอาจารย์เพิ่นมาหารอบสองนี่อยาก อยากมีแนวอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ละเทื่อแต่ละคนพี่น้องเอ้ยจังใดเนาะทางบ่าวตาเองก็อ่าขอกราบเนาะทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ว้าโธ่ผู้ช่างมาได้ใช้นั่น
มาแต่ป่าพู้นแหล้ว
โอ้โธ่ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะทางนี้เพิ่นเฮ็ดทานโดยเฉพาะเด้อเนาะ โดยเนาะสบายดีนะอ้ายเด้อ ปอจังได้หมุนเอาอามาพี่น้องเอ้ย
ติดล้อมันหัว
โอ้ตีล้อหัว
แม่น
โอ้ทุกกลัวเฮารถไถพุ่นได้เนาะโดยสบายดีอ้าย โดย เออหมู่อ่าอยู่หมู่บ้านน้องลินดาเพิ่นนี่เนาะ
แม่นแม่น
อืมตอนแรกก็หมู่บ้านอันนี้เป็นจังได๋อ้ายคือว่าแบบ มีแต่เฮือนก่อเฮือนห้างแท้
เพิ่นมาบุกเบิกแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นจักแบบใด
เจ้าเจ้าก็มาอยู่นี่แต่โดนแล้ว
แม่นแม่น
เอออยู่ใช้เฮือนเจ้า
อยู่ทางเทิงพู้นใด
เอ้าทั้งทั้ง ทางเทิงอ่ะใกล้ๆนี่บ่แถวใดนะ
แม่นแม่น
เออจักว่าบ่อนอันภาคอันเฮือนน่ะกอไผ่นี่ไปนี่จัก
แม่นแม่น
เออตัวเจ้าเผาถ่านนะ
แม่น
เอ้า อยู่หั่น
อยู่หั่นแหละ
เอาแล้วอันเจ้าจังได๋จะคือลงมาพี่
เอาลงไปให้เขาเฮ็ดลักหัว ห่านนั้นสวนกบเขาอีกเลี้ยงกบหั่นน่ะ
โอ้แล้วเจ้าสิเอาไม้นี่ไปส่ง
ไปส่งจ้ะ
โอ้ใช้ส่งไก่แท้บ่
ไกลเติบพู้นแหล้วอยู่
โอ้อยู่อันผู้
แม่น
โอ้ยเนาะอ่ามันค่ำเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปจะลือว่าสิเอาไปส่งเพิ่นก่อนบ่ ฮะ
ปลานี่ก็ได้
เอ้าเนาะยันว่าอ่าค่ำมันหยังหั่นแหละน้องลินดาเพิ่นน่ะจังได๋คือเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่คือเห็น
ข่อยอยู่อยู่มาแล้วข่อยนำมาให้เมื่อกี้นี่
โอ้เพราะว่าก่อนสิมาเปิดคลิปนี่เห็นทางบ่แสนเพิ่นเว้าคือดีเนาะน้องลินดาบ่อยู่จันโอ้เจ้าเป็นจังไดกับเพิ่นไปพี่น้องบ่
แม่น แบบคนหักแพงกันหั่นน่ะ
โอ้เจ้าพอโอ้เจ้าเจ้านี่บ่ไปนำเพิ่นไง
แม่น
โอ้เพราะว่า มานี่ก็โดนเติบได้ได้พี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าบ่แสนเข้าไปหาเอิ้นน้องลินดาลินดาสมอยอยู่ โอ้บัดไม้นี่เจ้าไปตัดอยู่ไสจ้ะนี่
พูดแล้วอยู่ในดงในป่าพูดแล้ว
แล้วก็สิเอาลงไปส่งเพิ่นเพิ่นให้เท่าใดเอ็น
แม่น ก็ยังบ่ฮู้ตัวนี้
โอ้แล้วแต่เพิ่นสิคิดให้
แล้วแต่เพิ่นสิคิดเห็นให้ แม่น
เจ้ามีครอบครัวแล้วบ่ ด้วย
บ่มีป้ากันเลย ป้าแล้ว
เอ้า
ป้าแต่โดน
โอ้เอาเอาเสียใจนำแล้วก็อ่าบ่ได้มีลูกติบ่ได้มีลูกคือพ่อเพิ่น
มีมีมี
เอ้ามีคือกัน
อยู่นำแม่ อยู่นำแม่
อ๋ออยู่นำแม่
หมดสาม
อ๋อว่าแล้วก็อ้ายชื่อจังก็ว่าล้มกันแต่โดนอ้ายแล่
ชื่อแหละ แหละ
จักปีแหละ
สามสิบสี่สามสิบห้าแล้ว
สามสิบสี่ สามสิบห้าโอ้เนาะ อืมอืมอ้ายเพิ่นเป็นคนลงไปนำน้องลินดาซะเนาะ
แม่น
โอ้ปอดโทล้อกับตีนเป ตั้งตีนเปหรือว่าตีนมันซอด
ตีมันหัว
ตีนมันหัว
แม่น
โอ้เนาะพี่น้องไก่เติบได้นี่ อ่าโต อ่าบอต้าก็จะ นำไปเบิ่งอยู่ถ้าบ่ไก่เนาะ
นี่อยู่เฮือนหลังภาคเป็นหลังใหญ่นี่
โอ้อันนี้ภาคหลังนี่
ภาคหลังนี่ไป
โอ้ไปซะอ้ายเนาะดันไปนำกันก่อน ปอโท เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บ เอามาเดี๋ยวบอต้าสิดันก้นมันพี่น้อง เย็บ โอ้โห บัวฮอดอ่า รถไถพุ่นนี่พี่น้องเอ้ย เอา ปอโอ้เบรกกับอยู่บาทนี่ เฮ็ดบาทนี่ ปอเบรกแบบชั้นเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่เพื่อสิได้เงินแต่ละกีบแต่ละบาท ปอนอ่าเฮ็ดอันนี้คู่มือแล้วบ่อ้าย
แม่น
โอ้
เนาะแบบเผาถ่านเป็นอาชีพเลยนะ
พี่น้องเนาะเอ้ามันมัน มันลงคอยแล้วบ่บ่ตาสิ บ่อันคมก้นเนาะยันยันแหงหนักตืม
แล้วที่ถ่าย
ฮ่าโธ่
ติดเป็นอาชีพเลย
เฮ็ดเป็นอาชีพเลย อุ้ยเนาะพี่น้องเฮ็ดบาดนี้ โอ้ เออค่อยแล้วเฮ้บ ปอโธ่กลัว บ่ทราบว่า รถไถเอ้าบานติดลมเราบานดินทราย ยับ เฮ้บ อือหือ อู้ คักนะ ขนาดว่าตายางหลังชื่อเฮ้ย ดินทรายอีกแล้ว
ลมแบบ
อ๋อ
จะเกิด
โอ้ อ๋อโหง่ายขึ้นไปรีบๆเลย พอลงค่อยเนาะ เบิ่ง
น้ำมันก่อนเรือไฟเขาให้ตัดออก
เก่งขนาดเนาะ <laughs> กลัวฮอดรถไถว่ะ แม่นตามมาเบิ่งก่อนเนาะแม่นความจริงอยู่บ่ โอ้เพิ่นเอามานี่พี่น้อง อ๋อ อืม ครับ โอ้ ดินนู่นหอดบอลแล้วเนาะบ่พาเอาลงกะยาบ่
บ่พาเอาลง
โอ้อ่าอ่าอ่า ไปซะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าขึ้นไปทางเฮือนอ้ายเพิ่นก่อน โอ้เพิ่นมาส่งเฮือนเฒ่าแม่
เฮ็ดทานเลยก็ได้อืม
เหงาไปอ้ายเพิ่นก็ได้เนาะโอ้เก่งเก่งเก่ง ถือว่า แม่น แม่นความจริงเนาะพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ เอาลงมาอ่าให้เพิ่นอลี
อืม
แล้วแต่เพิ่นคิดเห็น อ่าน้ำใจเนาะอ่าว่าสิเท่าใด อ่าแบบแบบบ่ได้เว้าแล้วคุ้มราคากันเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
มีแต่ว่าเออเพิ่นคิดเห็นเพิ่นอยากให้เท่าใดก็ให้สินะพี่น้อง
แม่น
อ่าสู่ชนไปเพิ่นก็ได้
สังคมดีแม่
สร้างความดีไว้ <laughs> โอ้ไกลเติบได้อ่าบอลเพิ่นสุกมาแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นบอลคืออ่าบอต้า คิดว่าน่าจะเป็นเฮือนเพิ่นนี่ถ้าว่าหลังนั่นนี่ถือว่าไกลเติบอยู่
แม่น
ใครอยู่เจ้ายังบ่มีลูกน้อยอ่าอยู่อยู่น้ำ
แม่น
ถ้ามีลูกน้อยอยู่น้ำนี่ แห้งแห้งกระเต็ก ยาก โอ้เพิ่นปลูกสลีเนาะปลูกมันเพราะแบบบ่ได้เฮ็ดคูเลย
มันก็ เฮาก็เฮ็ด
ฮะ
เพิ่นเฮาก็ปลูกเริ่มปลูก
โอ้ อ่ะเนาะเดี๋ยวดิไม่ให้อายเพิ่นก่อนอ่านี่ใช้ธงนี่ละนี่เออนั่นละ อ่า โอ้แต่ว่าอ้ายย้ายลงมาอยู่นี่ได้จักปีแล้วก็
หกเจ็ดปีแล้วเลย
หกเจ็ดปี
แม่น
ปาโธ ตาที่ไปที่มาแรกๆเลยเป็นจังได๋คือว่าได้มาอยู่พี่ไผแนะนำลงมานี่
แบบเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ก็อยู่ในเทิงนี้
โอ
แบบเขาก็หาแต่เขานะเออน้องเขาก็หาแต่เขานะ
้ อ่าๆแต่ว่าว่าขออนุญาตนำกะพากันหาเช้ากินค่ำแบบนี้คือกัน
แม่นแม่นแม่น
โอ้
ต่างคนต่างหานะ
ต่างคนต่างหาลูกน่ะได้
พ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว
อ่าลูกน่ะได้จักปีแล้วก็
สิบ สิบสองสิบสามปีแหละ
โอ้ลูกสิบสอง สามปีผู้หญิงหรือผู้ชาย
แม่น แม่ยิง
โอ้แสดงว่าใหญ่กว่าน้อง
ลินดา
น้องน้องอ่าเพิ่นนี่เนาะ
ซัมซัม ซับตโนผู้หนึงสำนองลินดาผู้หนึงแล้วก็
โอ้
ซัมลินดาผู้หนึง สามสามคนเลย
โอ้สอง สามคน
แม่นแม่ยิงสอง
ปอ สามคน
ชายหนึ่ง
อ่าอย่าว่าก้าวไกลเนาะเรื่องส่วนตัวนั่นนี่ดอกแบบว่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่าคือกับกับเมียนี่แบบปะกันแต่ แต่จักปีละ
มาอยู่นี่ก็แปดเก้าปีเลยดิ
โอ้ตั้งแต่เลิกกับเมียพูดอันที่มาอยู่นี่นะโอ้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถือว่าโดนเติบโย
โดนเติบ
ว่าต้าเข้ามาแต่วิทย์นะก็บ่คิดว่าซอยนี่สิมีบ้านคนพี่น้องเนาะ
เออ
มาจังได๋ก็มีแต่ตึกมีแต่หลังห้างสินะ
แม่น
เออเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า แนมแบบเพลินๆกลางคืนมาคนเดียวก็เป็นตาย้านอยู่ได้
แม่นแม่นแม่น
อ่าแต่ว่าอ่าพอตกค่ำมาอ้ายก็กล้าอยู่บ่
กับเขาเป็นหันเป็นนี่น้องก็ซอยอยู่เลยมึงเถื่อ
โอ
ซอยซอยเรือเขาอยู่
้ อ่าอ่าอ่า
แบบเห็นรถเขาจอดกลางค่ำคืนน่ะนะ
อ่าอ่าอ่า โอ้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือ ก็ถือว่า
ก็ซอยหลายอยู่
อ่า บ่ธรรมดาพี่น้องจ้ะ
แม่น
อ่าถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็มาอยู่แต่โดนจนแบบ เรื่องเคยกับพื้นที่นี้
แม่น
อ่าอย่างเช่นแบบ แบบเพื่อนแบบนี้นะอ้ายแบบว่าคือผู้ใดบ่มีอยู่ผู้ใดอยากมาชนก็บ่ได้มีแบบผู้เจ้าผู้หยังเพิ่นว่าเลยบ่
บ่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 มี
โอ้
มีมีแต่ข่อยย่างเขาไปหาเขาเขาเขาเว้ากับข่อยแหละ ข่อยก็เสนอไปให้เขาหั่นนะ
โอ้แบบว่าเออหลังนี่ยังยังบ่มีคนอยู่
อืมแม่นแม่นแม่น แม่นพออยู่ก็อยู่
โอ
แบบเขา
้
เขาก็บ่มีหั่นนะ
อ่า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 
เขาก็ไปบอกเขาเฮือนหลังนี้เป็นตาอยู่แหละอยู่เขาว่า
อื
แบบตัวเฮือนหลังนี้มันบ่เป็นตาอยู่มันแตกมันยังเด้มันยำกอดดินก่อนยังตกลุลงเด้
ม อืมแต่ว่าเรื่องอ่าเจ้าของอ่าแบบ
บ่บ่มีบ่มี
สิมาให้บ่มีแต่ก็ยังบ่ฮู้จักอีกว่าไผเป็นเจ้าของ
บ่มี แม่น
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่อยู่ซื่อๆแบบบ่ให้ทุบบ่ให้หยังของเขาหั่นนะ
อ่าแบบว่าอ่าสภาพแบบใดให้อยู่นั่น
แม่น
มีแต่เจ้าอยากแปลนเจ้ากระทางเอา
ทางเอาแม่น
โอ
ปลูกผักป้ลูกหยังกิน
อ่า
แนวนั้น
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ป้าโทพังอ่าจากที่อ้ายเพิ่นเว้าแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาอยู่
แม่น
อ่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของเลย
แม่น
ที่แห่งนี้นี่แต่ตอนอ้ายมาแรกๆนี่หกจังซี่บ่
หกมันมีแล้ว
ป้าโท
แบบนี้แล้ว คู่หม่อง
อันนี้นะ
แม่น
อ่า รวมๆแล้วนี่ฮอดบ่อ่าห้าสิบหลังคาอ่ะ
ประมาณพูดแหละ
โอ้เนาะ
แม่น
ไปแต่เดียวเนาะสิอ่ะ ย่างล้มกันเลยอ่าขึ้นไปเบิ่งเฮือนอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะอ่าใกล้ไกลจำได้
อืม
แต่ว่าเท่าที่อ้ายเพิ่นเว้านี่สภาพกันก่อภัยนั่นไปนี่น่าจะเป็น ตัวเฮือนมีเตาถ่านหั่น
แม่น
อืม อืมอืมอืม อ่าจังได๋จะอ่าเรื่องสิสร้างครอบสร้างครัวอีกบ่ได้คิดเลยบ่เดี๋ยวนี้
ยังยังบ่คิดเลย
ยังบ่คิดเลย
ยังบ่คิดเลย
อ่าเพราะว่าคือเว้าเลยเนาะอ้ายเนาะ
มันยังตั้งโตบ่ได้หั้นนะ
ยังตั้งตัวบ่ได้
แม่น
อย่างกะ อ่าอยู่อยู่คนเดียวไปมันสบายกว่า
อยู่ไป คนเดียวไปสบาย
อ่าแต่ว่า
แบบมีมีหาได้เขาก็ผากมื้อแหน่มื้อให้เขา
โอ
ก็มีระยะคือกันช่วงเขาหาได้เขาก็ผากมื้อ
้ มือให้ลูก
แม่น
เนาะฝากมือให้ลูกให้เต้านำอยู่
แม่น
อ่าแต่ว่า คืออันอยู่นี่นะแม่นเฮ็ด เฮ็ดทานขายเป็นอาชีพเลย
แม่นแม่น
แต่ก็ตัดไม้อ่าตัวที่ว่าเพิ่นบ่ห้ามบ่ห่วง
แม่นเพิ่นเอาให้
เอาเพิ่นเอาให้อ่าตัด
แม่น
อ่าส่งเพิ่น
แม่น
คืออ่าชุกไปกี่นี่เนาะทางหน่อย เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เอาล้อเอาหยังมาสินะ แบบอ่าไม้นี่มันยังบ่เข้าเป้า
แม่น
แต่แต่ต้องได้อ่าอันนี้ให้เพิ่นใหม่แต่ยังบ่ได้เอาลงตัวใหญ่มันนะพี่น้อง
แม่น แม่น
เพิ่นทางจักเม็ดก็
หกเมตร
หกเมตร
แม่น
โอ้ แต่นั่นเป็นสามเมตร
ในหันสองเมตรห้า
สองเมตรห้า
แม่น
โอ้ แต่ได้อันนี้ได้จ้ะอันนี้หลังอันเฮือนเฮือนเฮือนไปจ้ะอยู่
เพื่อนเขาเจ้าเขาขึ้นไปอยู่บ้านผักแล้วพวกเขาได้เฮ็ดเวียก
โอ
แบบเขามาอยู่อาศัยแบบเขาได้เฮ็ดเวียกแหละ
้ อ่าอ่าอ่า
เขาไปเฮ็ดเวียกบัดเขาสมัครงานได้
อ่าแบบคือทั้งอ้ายเองก็แบบว่าก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่โรงจักรโรงงานอยู่บ่
ก็เคยเลย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานหยังอ่ะตอนนั้น
งานของเรือก็เฮ็ดก่อสร้างก็เฮ็ด
โอ้ไม่คนงานไม่อัดได้เคยเคยไปเฮ็ดบ่
บ่มีแต่ไปเป็นกรรมกรแบบตัดไม้อยู่ในดงในป่าไปส่ง้
โอ้ โอ แต่ว่าเท่าที่อ่าบอต้าฮู้น่ะ เพิ่นรับคนอยู่นะ อ่าอยู่โรงงานไม่อัดน่ะเพิ่นรับคนอยู่
แม่น แม่น
แต่ว่าแต่ตอนบอต้าไปเฮ็ดน่ะมันสิมีแบบมือไม้ขาด
แม่นแม่น
มือไม้เบิด
แม่น
อืมแล้วก็เงินเดือนก็บ่อยากปานใด
แม่น
อย่าแต่ว่าอยู่นี่นี่อ้าย หารายได้ให้ตัวเองนี่เดือนหนึงเท่าใด
เผาถ่านนี่บางเทื่อ ทิศหนึ่ง
ทิศหนึง
สองทิศยังเอาเที่ยวสองทิศ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อตัดพื้นตัดรัวมาโฮมตัดพื้นมาก็โฮมทิศหนึ่งแล้วก็ลงก็
อ่า อ่า โอ้
ได้จูดเลยนะแล้วก็
ได้จูด
สองทิศ
โอ
สอ้งทิศแล้วก็แปรรูปเป็นถ่านขวดออกมา
อ่า โอ
ได้ก็บ่หลายดอก
้
ชาวสอบ
สาวสอบบัดนี้ขาย
อย่างอย่างได้
สอบหนึ่งนั่นได้บัด
สอบหนึ่งเช้าพันหนึ่ง
เอาสอบเขียวยืดนะ
เขียวหน่อยเลย
เขียวน้อยอ่าก็ตอบโจทย์ก็ถือว่าพอพอได้อยู่แต่ว่าส่งลูกนำ
แม่น แม่น แม่นแม่น
แล้วก็อ่าซื้อข้าวนำ
แม่น
อืม
เมื่อให้พ่อแม่ซื้อข้าวซื้อน้ำนำ
อ่า บัดอาพ่อแม่ก็เพิ่นก็ยังอยู่ดีมีแฮงยังแข็งแฮงอยู่ติอ่ะโอ้
แม่นยังอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงอยู่
คือที่อ่าชุมอ่าน้องลงมานี่ก็พอสิฮู้อยู่ติว่ามาแนวใดเนาะ
แม่นแม่นเฮาก็เฮาก็สิฮู้นี่แหละ
อ่า โอ
ช่วงหนึ่งมีคนลงมาแล้วลงมาแล้วเขาสัมภาษณ์แล้วเขาไปเลยมิดชะม้อยเลย
้ อ๋ออันนี้นะคือลงมาบอกข่าวดีน้องลิ้นเพิ่นมื้ออื่นนี่สิมีพระอาจารย์อยู่ทางฝั่งไทย
อืม อืม
เพิ่นสิขาบมาหาน้องลิ้นเพิ่นอีก
อืม
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาเพิ่นสิมาแบบอ่าแบบใดรอบนี้นะแต่ว่ามื้อก่อนเพิ่นก็ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นไปอยู่
อืม
อ่าเป็นข้าวเนาะเป็นข้าวเป็นมาม่าปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย
อืม อืม พอซอยได้ก็ซอยกันไปว่ะ
อ่าแต่ว่าเรื่องที่เรื่องทางนี่อ้ายบ่มีหรือว่าตั้งอยากมาอยู่แบบนี้
ตั้งบ่มีเลย
ตั้งบ่มี
บ่
โอ้อ่าอ่าอ่าบัดคืออันเขาเฒ่าแม่ก็อยู่อยู่แบบนี้คือกันบ่
บ่หากมีดินอยู่มีเฮือนอยู่หากแบบเขาครอบครัวครอบครัวเพิ่น
ครอบครัวเพิ่น อืม
แบบเฮาลงมาหาแบบนี้หาได้เฮาก็มื้อให้เพิ่นนำ
โอ
กับมื้อเอาข้าวในเฮือนแล้วมากิน
้ อ่าอ่าอ่าแต่ว่านานี่มีเฮ็ดบ่
บ่บ่มี
โอ้แต่ว่าเฮาหาเงินได้นี่แม่นเฮาฝากเมื่อพูน
เมื่อพุทธชิมแน่เมื่อให้ลูกแน่
อ่า อ่าลูกอยู่ปัจจุบันนี่อยู่อยู่อยู่บ้านไหน
พุทธชิม
บ้านโพนซิม
แม่น
เอ้าเพิ่นชื่อจังใดก็
ชื่อนางนางสุภวรรณ
นางสุภวรรณ
แม่น
โพนซิมนี่เข้าเรื่อยได้อ้าย
กับพลธนากับทิศสาคร
เออ พิชาครจักว่าเพิ่นอยู่แถวบ้านจัดสรรบ่จัก
พลธนา บ่เออแม่นแม่นเขาเฮาก็ไปซื้อในหันแม่น
ฮะ โอ้หรือว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเพิ่นกันบ่
บ่บ่ทันมี
โอ้เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถามหาเบิ่ง
ชื่อชื่อ ชื่อแม่เฒ่าหั่นบุผู้เฒ่าพวง
โอ
เขาเอิ้นหมดในนามทางคุ้มใต้พวงบุ
้ โอ้พวงบุโอ้เพราะว่าลงไปอยู่หั่นนี่ก็แบบโอ้ยลงไปเรื่อยนะอ่าเข้าไปเรื่อยบ้านโพนซิมเนาะ
แม่น อืม
อ่าอ้ายอ้ายฮู้จักภายในในทีมงานแบบว่าผู้ที่ได้รับการช่วยเหลืออยู่บ้านโพนซิม
ก็ยังบ่ฮู้แบบบ่ได้ถูกไปเลยเด้บ่ได้ไปดนแหละ
อื มอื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 ม
แต่ข้าเขาลักจักรถจักรลางเขาลักรถไปเลย
เออโอ้นี่บ่อ้าย
แม่นแม่น
เออเออว่าแล้วก็เรื่องรักบัดนี้ได้แบบคนรักของเจ้า
แม่น
โอ้แถวนี้ก็คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะแฮง
แม่น
เปียงเป็นย่านอยู่พี่น้องเนาะ
อืม ม้างตีนเมี้ยนสิถ่ายย่างใหม่นี่เมื่อเอาเข้ามาบ่เห็นแล้วม้างจักลงเศษจักมาบ่เห็นอีกแล้วก็เลยบ่จักแนว่าเลยล่อไปคันเขาอยู่ไป
อ่ะ ป้า อันนี้ได้
แม่น
เออจอดอยู่นี่
จอดอยู่นี่นี่นะ
โอ้เอาเอาบัตรอาผู้นั้นได้ใช่ผู้นั้น
เพิ่น
ผู้นั้นก็โสดกันบ่
โชดนั่นล่ะกะ
เออก็มาอยู่มาอยู่แบบนี้
แม่น
เออเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็มีแต่เว้าแบบว่าง่ายๆก็คือต่างคนต่างบ่มี
แม่น
แล้วก็มาขอชนขอเช่าอยู่อ่าน้องเพิ่นไผจะผู้นี้เนาะ
ผู้เขามาช่วยเหลือเด้
ฮะโดยเอ้าเพื่อนเพิ่นอยู่ไส
อยู่อยู่บ้านจัดสรรได้เฮือนหลัง
โอ้
โตบ่าวหยัง ลืมชื่อเพิ่นจ้ะ
โอ้บ่ต้าก็คือว่าแล้วบ่ได้อันคอยฮู้จักปานใด
สองทีมงานนะเขาก็มานี่
โอ้เพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลืออยู่เพิ่นชื่อน้องจังก็
แม่น กิ้ง
น้องกิ้ง
ชื่อชื่อมีน้องมีเขาซอย
น้องหมี
แม่น ทางจัดสรรได้เขาซื้อดินให้
โอ้ โอ้อ่ะมามามาเนาะมามามาเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เตาหน่วยนี่ที่น้องอ่าอ่าที่อันอ้ายเพิ่นเฮ็ดประจำนั่น
แม่นแม่น
อืมแตกไปสามหน่วยแล้วพี่น้องสองหน่วย
สองหน่วย
โอ้ อันนี้ถือว่ายังไม่ลงอีกบ่นี่
ยังยังกำลังไปตัดพื้น
โอ้ใช้เวลาทิศน้อยๆทิศหนึ่ง
ทิศหนึ่ง
โอ้พี่น้องเนาะ โอ้น่ะแต่ดินอันนี้มันเป็นดินทรายแหละมันบ่ค่อยอยากมั่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นถึกถึกเนี่ยมัน อัดอบบ่ได้ว่ามันคุทางใน
อันนั้นแต่ว่าลงไปนี่ก็ระมัดระวังนี่เด้อ
แม่น
แบบกับอ่าอีกอย่างนะยันแบบว่ายามลงไปจกไปควัดผู้เดียวสินะ
แม่น
หึมลงไปนี่เพื่อคนสิกายมานี่ก็ก้อยเนาะ
แม่น
พูดพูดได้นี่นะ
ถึกถึกหลายเทื่อแล้ว
ถึกทับมันได้
แม่น
ปาโถ นี่เฮือนเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าลองลองไข่แอมแอมให้เบิ่งอยู่หาเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พอตาก็หากลังลงมาแบบสัมผัสได้ยางแบบ อ่าเบิ่งเนาะ เมื่อก่อนก็ลงมากับพระอาจารย์นั่นก็แบบเผาแน่พี่น้องเอ้ยก็ลงมาแต่เฮือนน้องลินดาเพิ่นแหละ เอาแล้วก็ล็อกแบบบังๆไว้ชื่อนะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าถ้าจะเข้านี่ก็เข้าได้ถูกซอกถูกมุมเลยนี่
แบบบ่ถ่ายก็ได้ที่ทางในมันหก
อ่าได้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 
แบบนี้แหละบ่อยู่บ่นอน
เอ่อหกกับสิบอ่าเป็นไปสั่งกับแบบนี้แหละเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ใช้ไฟพื้นไฟฟ้าก็ใต้แบบสิ
ใต้บัดบางเทื่อมืดแบตคราวเดียวก็มืด
อันนี้ได้
แม่น หม้อไฟมันตายแล้ว
อื มเนาะพี่น้องเนาะ เออเออออกมานอกพี่แหละใช่จักสิบรรยายจังไดบ่ตาก็ได้ให้ภาพมันบรรยายเองพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
โอ้เนาะมาอยู่นี่ได้สิบกว่าปี
แม่น
อ่าเจ็ดปีแปดปี เลิกกับลูกกับเมีย ว้าโธ่ ก็คือว่าเลยเนาะอ่าคือบ่ตานี่แบบโดนๆมาเทื่อสิเมื่อกลางคืนนี่แม่น บ่กล้าออกไปเฉยเลยพี่น้องเอ้ยไปเชีย
แม่น
อ่านั่งนั่งเนาะนั่งนั่งก่อนอ่า นั่งก่อน แต่ว่าถ้าอ่าลงไปลุ่มพุ่นลีก็มีหมู่บ้านใหญ่อยู่เนาะมีแบบเฮือนหลังคาแบบใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
เพิ่นซื้อบ่หรือว่าอยู่ นี่
เพิ่นชื่อได้ตัวน่ะ
โอ้แบบเฮือน
เฉพาะแต่ฮอดแต่เขตเฮือนนางลินดา
แม่นแม่นของเพิ่น
ของจัดสรรแม่น
ของจัดสรร
แม่น
โอ้แสดงว่าตอนนี้เพิ่นก็แบ่งขายอยู่ติเถอะนะ
บ่บ่
ฮะ
บ่บ่เอง
โอ
มัน้แบบก็ยังบ่ฮู้ของเพิ่นว่าดินแบบใดตัวนี้
โอ้ แต่บอลลงไปส่งอ่าไม้เพิ่นคือนี่นี่แบบว่ามีเฮือนใหญ่เฮือนงามแบบ
แม่นแม่น
ซื้อเป็นส่วนตัวแล้วนะบ่ตาเบิ่งอยู่หั่นน่ะ
แม่นแม่นมีใบตาดินแล้วแถวนั้น
อืม
มีแต่ชุมสี่ห้าสิบหลังคาเฮือนนี่แหละ
อืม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 
มันเป็นเขตดินจัดสรร
โดยโดย
หากบ่ฮู้ว่าของไผ
อ่า อ่าคืออ้ายหาเงินอ่าคุมือคุมือสินะเป้าหมายนะเพื่อ
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะ
เท่านี้เป้าหมายเนาะโอ้ถ้าว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะทางคลิปบอต้าหรือว่าเพิ่นอยาก
แม่น
ช่วยเหลืออ่าอ้ายอยาก ได้อีหยัง
หลักๆกะ ซาเล้งนั่นแหละ
ซาเล้ง
แม่น
เออเป็นยังไงคืออยากได้ซาเล้งถามก่อน
พอได้ซอยเหือซอยแห้ง
โอ้พอได้เป็นอ่าอ้อ
แก่พื้นแก่รั้ว
โอ้เนาะ
แม่น
บรรทุกน้ำในมาโอบเตา
แม่นแม่น
แล้วก็พอได้อ่าขี่ตอด
ไปส่งเขาส่ง
อืมส่งทานส่งหยัง
แม่น
โอ้อยากได้ซาเล้งเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่ตาก็บ่ฮู้ดอกว่า อาซาเล้งนะพอฮู้อยู่ราคาเท่าไหร่แต่รถจักรนี่ติ อ่ารถจักรนี่แต่ว่าถ้าว่าเป็นแบบ เว็บ จีนเนาะหรือว่าเว็บธรรมดาเฮานี่ก็ลักสองนะเวลาก็ลักสองหมื่น สองหมื่นปลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
โอ้เอาสาธุเนาะขอให้มี อ่าทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะเห็นคลิปนี้แล้วก็ ช่วยอ่าทางอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจากที่ บาต้านำลงไปเบิ่งบอลเพิ่นส่งไม้ก็ส่งแท้จริงพี่น้องเอ้ยก็มาเบิ่งก็แบบนี้
แม่น
อยู่ได้หลายปีแล้ว
แม่น
อ่าลูกนี่ก็มาเยี่ยมอยู่บ่
บ่บ่ได้มาเลย
เอาเพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่บ่เข้าอยู่อืมมอใดเลย
เข้าอยู่ ก็บ่ฮู้ตัวนี้
โอ
บ่ได้เมื่อใกล้เลยมีแต่คำหาเงินได้แล้วผากเมื่อนำเขา
้ โอ้
พ่อลุงในทางกับผากเมื่อนำลุง
อ๋อแต่ว่าก็บ่ได้คอยวนนำลูกแต่ก็ส่งเอาเป็นเงิน
ผากเมื่อนำพี่น้องเขา แม่นแม่น
อ่าเหตุ เหตุผลของเจ้านี่แบบว่า คือคือแบบว่ามีอยู่ดินพ่อแม่อยู่หันแต่ว่ามันก็บ่หลาย
แม่น แม่น
แต่ก็อยากมาหาเงินแบบส่วนตัว
แม่น
อืมเนาะลูกเมียนี่บ่บ่ได้คิดแล้ว
บ่คิด
บ่ได้คิดแล้วเนาะพายธงหยังนะคือว่า
แม่น ทงตุกน้ำกับทงสูบ
ปาเป็นได้คือว่าพกสูบตลอด ไว้
ตีนมันหัวอันนั้นแหละ
โอ้ลมล่อนะ
แม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องเนาะนี่นะ อ้ายเนาะ พอต้าผ่านมาเมื่อน่ะเว้าอยู่เนาะอ่าลงมาน่ะโอ้ยว่าอยากอ่า แวะหาเด้ว่าฉันก็บ่บังเอิญได้เจอเพิ่นอ่าลงไปคือนี่เนาะ
แม่นแม่น
เอออ่าอ่าอ่าแต่ว่ายังบ่เคยมีผู้ใดแบบถามเจ้าจักเทื่อ หรือ
มีอยู่ผู้หนึ่งมี
มีบ่ โอ้ ก็ว่าจังได๋ซะเพิ่นก็มี
กัดใช้หม้อเลยแต่แต่ปีกายนี่ผู้
โอ้มีแต่ปีกายนี่
แม่น
อ่าอ่าอ่าเนาะพี่น้องเนาะคืออ้ายเพิ่นก็บ่ได้อ่าอีหยังหลายเด้เพิ่นหาเงินน่ะ อ่าขอเพียงแต่ว่าได้ข้าวกิน
แม่น
อ่าอ้ายเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าว่ามีผู้ให้อีหลีก็คืออ้ายเพิ่นเว้านั่นแหละ อ่าอยากได้รถรถก็รถซาเล้งดอกเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเอาไปทำมาหากินต่อเพื่อช่วยเหือช่วยแห้งเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่น
อ่าเอาสู้ๆอ้ายเอ้ยก็มีแต่ว่าทางบ่าวต้าเองก็สิพูดแล้วเนาะกลับลงไปหาทางน้องลินดาเพิ่น อ่าสิ่งที่ช่วยอ้ายเพิ่นได้ก็เดียวให้อ่าจังได อ้ายเพิ่นพอได้อ่ากินน้ำเย็นๆก่อน เห็นอ้ายเพิ่นอยู่รออ้ากมาก็บ่คิดได้ว่าสิพ่อกับอ่าเพิ่นอยู่นี่
อืม
แถวนี้ห้านค้าห้านขายใช้อ้ายกายเขามาคือว่า
ผู้อยู่ทางผมโซน
โอ้ผู้
แม่นแม่น
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ ใช่เลยบ่าวต้าก็อ่าจักสิว่า อ่านี่อยู่ใช่เนาะโอ้ มื้อหน้ามื้อในมีโอกาสเนาะมาแวะอ้ายเพิ่นใหม่อ่ะไปซื้อน้ำเย็นๆกินได้เด้อโดยโดยเนาะสู้ๆสู้ๆอ่าไปบัดนี้เดียวอ่าน้องไปกันเด้อ
ใจกับใจ ก็สิลงไปพูคือกันเหรอ
อ่า ลงไปหาล่อคือเก่า
แม่น
ไอ้เล่เนาะชื่อนะอ่ามาเนาะอ่าขอไม่คืนสบัดนี้
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยได้ฮู้จักกับอ้ายเพิ่นอีกรอบแล้ว อ่า <laughs> อ่า
ซอยเพิ่นแหน่เพิ่นบ่มีนั่น
เออนั่นแหละจังว่าแบบ อื
อยู่ตูบอยู่ผู้เดียว
ม พอแล้วกับ เนาะ
หารัวหาพื้นกับ เฮ็ดทานกับผู้ใดซื้อข้าวกินเพิ่นก็บางมื้อก็มีกินมื้อก็บ่มีกิน
เออ โดยโดยโดยพ่อ
อ่า
มื้ออื่นนี่ก็ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นสิมานะเพิ่นก็มาทางฝั่งไทยเพิ่นแหละแต่ไทยถ้าอันทางพ่ออยู่ทางใดใช่
เจ้าจังว่า อยู่ใกล้ๆได้ไปพุ่นแหละเห็นกันอยู่พุ่นเลยทางใกล้กับพระอาจารย์มื้อนั้นกัน
อ๋อเห็นกันอยู่เนาะ
โดยโดยเพิ่นซอยแล้วข้อยขี่ซาเล้งตู้ชิดเด้เพิ่นมาซื้อดินซอยเด้
<laughs> เออ
ให้อยู่
นี่แหละจังว่าก็บ่ได้คิดได้ว่าสิเป็นอาเฮือนอ้ายเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่ล้อลงไปผู้อ่าถามบัดว่าอยู่นี่ คือว่าปะว่าคือมาสุกใส่กันคักแท้เนาะ
โดย
อ่า
เพิ่นฉุก ล่อแล้วเพิ่นฉุกไปก็ตัดไม้ตัดตอกกับคือเห็นนี่แหละ
อื มโดยโดยโดยพอ
ไม้กับบางบอนก็มีบางบอนก็บ่มีเพิ่นก็ได้
อ่าแต่ว่าเอาเอาตัวที่ว่าเพิ่นบ่ห่วงบ่ห้าม
ซื้อมาพากันเผาถ่าน โดยแม่นแหละ
วันที่เพิ่นห่วงเพิ่นห้ามแม่นเอาบ่ได้ต้องบ่ได้
เอา แม่น เอาโลเลก็
ฮ่าเด้อ
บ่ได้เด้เพิ่นซุมื้อนี้เพิ่นหวงห้ามไม้ตอกก็ได้
ปรับได้เนาะอ่าปรับใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปจ้ะเดี๋ยวลูกลงก่อนเด้อ
โดยโดย
โดยอ่ะเนาะสบายดีพ่อ
โดยขอบขอบใจโดยโดย
เอาดินพ่อนะเพิ่นซื้อให้อยู่พุ่น
โดย
โธ่
อยู่บ้านเป็นสินเจ้า
เนาะสิได้อยู่พุ่นแล้วฉัน
โดยโดยเมื่ออยู่พุ่น
<laughs> เอาเนาะมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวได้พ่อกันสิดอกใช่กับพ่อเพิ่นใช่บ่ฉัน โอ้เนาะพี่น้องเนาะ ปะเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเนาะหากเว้า ผิดพลาดประการใดเนาะเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆคือตึกตัวนี้ยังคักเนาะอ้ายเนาะ ปอตัวพี่น้องแล้วก็ผู้ มีแต่อุ้มอ้ายเพิ่นว่าลงมาที่แรกก็แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์อ่าเป็นกำลังใจทางบอต้าได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปตอนนี้ก็ถือว่าเวลานาที ก็อ่าหลายพอสมควรแล้วก็อ่าจังได้ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิไป อ่าแวะน้องลินดาเพิ่นก่อนเล็กจังหน่อยแล้วก็สิพากันกลับพี่น้องเนาะ เอามีแต่ว่าขอบมุกขอบใจละลายพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบอต้าเนาะพี่น้องก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายอ่ะสบายดีอ้าย โดย